สวัสดีค่ะพี่น้อง ที่นี่ EP 18 ที่อำเภอโพนทรายเด้อค่ะเด้อ มาหาเห็ดลุย มาสาย
สวัสดีครับ สวัสดี FC
เก็บไปหลายดอกแล้วแหละ
และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกทุกท่านครับผม
มาหอดกับ4 โมงเช้า
มาหอดได้ประมาณ10 นาทีนี่แหละครับ นี่ เก็บเห็ดขี้เถ้าไปพังๆครับ พูนดอกหนึ่งสงสัยจะเป็นเห็ดไข่ครับดอกนั้น มื้อนี้มาโพนทรายเด้อพี่น้องมาจอบอีกจักเทือก่อน ได้ยินได้เห็นอัน FC เพิ่น คอมเมนต์มาบอกครับว่าเห็ดโพนทรายออกแล้วพะนะว่ากำลังออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็ดไข่ครับ เห็ดอยู่โพนทรายกำลังออกพะนะก็เลย
ลอง
มาซ่อมครับ บ่ท่านได้กล้าพาพี่น้องบ้านหัวหน้ามาครับ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นกระแสเพิ่นก็นี่ดอก
ครับเดี๋ยวให้อันนั้นเออพูนดอกหนึ่งแม่นบ่วะ
เพิ่นก็ติดตามหลายเพจ ไปเบิ่งเบิ่ง
แม่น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 
มา
แม่นบ่
แม่น
แม่นอีหลีครับเห็ดไข่ครับ นี่พี่น้อง ฝนตกครับอยู่โพนทรายนี่
เมื่อคืน
บ่ท่าน
บ้านหัวหน้ากระตกเมื่อคืน
ตกอยู่ครับเมื่อคืนนี่
แต่บ่ฮู้ว่าอำเภอโนนนารายณ์ตกหรือบ่ ที่หมู่เฮาไปหาเห็ดนั่น
นี่ครับ
นี่ก็ลองมาเสี่ยงดวงเบิ่งตามคอมเมนต์เพิ่น
นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดไข่
เอาเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแน่อยู่ดอกครับ
หมานเด้อ มากะสาย
<laughs> นี่ครับ พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
เห็ดไข่
สวยๆงาม
บ่ค่อยงามดอกแต่กระดอกก็แข็งอยู่
ๆงามไว้ก่อนนะพี่น้องย่องเฮ็ดไว้ก่อน
ที่ลงหกไข่
เฮ็ดละโงกขาวบานพี่น้อง
โอ้ดอกหน่อยเนาะ
เก็บไปเรื่อยๆครับ นี่ สงสัยฝนตกใส่เหรอพี่น้องเฮ็ดเลยเป็นสภาพแบบนี้ นี่
เฮ็ดพร้อมถือฝนมั่งนี่
เฮ็ดถือฝนแมนแมนเฮ็ดถือฝน
เก็ดกอแดง แสดงว่าฝนถึงตกเมื่อคืน
เห็ดไข่อีกหนึ่งดอกครับผม
เอาเบิดแหละหายาก
เห็ดไข่ล้วนๆครับ นี่ ดอกหนึ่งผมเห็นไว้ใหญ่ก็นี่อีก
นะ
ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละห่างกันประมาณ1 เมตร นี่ ไปครับไปมึงดอกใหญ่พี่น้องนี่ครับ
เฮ็ดเกือบใจ
<laughs>
เฮ็ดเกือบใจขาดตัวนี้
แต่ว่าไปย่างถือทานนี่หอม
แบบนี้หอม
ขนาดนี้นี่พี่น้อง
หอมแห้งแบบนี้
หอมครับแบบนี้ ถ้าเห็ดออกหลายมือนี้ มืออื่นเป็นยังไงมืออื่นเป็นตาพิจารณาอีกบ่ ครับเพราะว่าปลาใหญ่ครับถ้าเฮาเลือกเขาถือปลานี่ปลาใดออกหลายเฮาก็ได้หลายล่ะพี่น้องมัน เห็ดมันก็ออกเป็นบางปลาครับออกหลายออกหน่อย ต้องหาไปเรื่อยๆครับจับจุดให้มันได้
กอแดง
กอแดงกอขาวเอาเบิดพี่น้อง
กอดับก็
เห็ดเผิงอีหยังน้อนี่พี่น้องเอาไปให้สาวเจยเบิ่งก่อนโอ้ เห็ดเผิงขานกยุง ตะไดบุ เห็ดขี้เถ้าครับ ฝนตกใส่จนขี้เถ้าว่าติดแล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับ ส่งสัญญาณแล้วพี่น้อง เห็ดหยังน้อนี่เนาะ คิดว่าเห็ดไข่ไปก่อนแล้วผม
บ่แม่น
ฮะ
คือหอมเห็ดไข่
คือหอมเห็ดไข่ เห็ดหยังสนี่ ก็เห็ดไข่ปานใดสนี่
เห็ดกอแดง
โอ้เห็ดแดง จนบ่ยั่งสีพี่น้อง เห็ดดินครับพี่น้อง ขุดเอาเลยขุดเอาง่ายๆครับ เป็นจังไดเฮ้ย
ยางใส่ไป
นี่แหละครับ
มันโอ้ยน้ำบ่
ต้องการสิ่งนี้โอ้สามดอกเลยพี่น้อง นี่ครับผม เอาเก็บเถอะแม่
ให้
เก็บเลย
ให้เจ้าได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ ก็สิขอท้ายดอกนั่นอีกจักดอกหนึ่ง
โอ้ย
ปูขางาม นี่ อ่ะท้ายแล้วครับ สาแน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อืม
ปุ่นครับดอกที่3ไปเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับเป้าหมายที่ต้องมาโพ่นไส้ คือเห็ดไข่เป็นหลัก
คือสิ่งนี้
พี่เอ้ยดอกหนึ่ง พี่ ย่างไปแล้วได้นี่มองนี่พี่น้อง <laughs> ย่างกลับมาจังเห็นเห็ด ตอนย่างไปนี่บ่เห็น ปึ๊บอ้าว
เนาะ โอ้
แผ่นกล้องให้พี่น้องเบิ่ง
ขากลับจังเห็น
เอาเก็บเลยครับ ดอกงามๆก็ถ่ายภาพนิ่งไว้นำพี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึก เอาไว้ถ้าไปนอนฝัน มามามา มา มีแต่หมองเฮายางผ่านไปหมดแล้วนี่
ลงใหม่ๆ ผ้ามันก็ทั่ว อุ้ยอีหลี อุ้ย
เขาป่าใหม่ๆลงรถใหม่ๆนี่ตาฟางเลยเด้อพี่น้อง FC บางท่านเพิ่นแนะนำมาว่าให้เฮาหลับตาก่อน
อุ้ยแม่นอีหลีเนาะ
ให้เฮาหลับตาให้แบบให้ตาเฮาปรับสภาพกับป่าแหมพี่น้อง ยิ่งลางเทื่อถ้าอยู่ในป่านี่แดดออก ช่วงแดดออกแล้วก็แดดบดนี่ มันหนามืด แล้วก็มันเป็นฟางๆเป็นตาฟางๆครับ
ฟางเลยว่ะ
มันต้องรอให้สายตาปรับสภาพไปนำ ไปครับไปลุ้นไปหมานกันต่อพี่น้องมานี่
ดอกเดียวนี่ บ่มีหมู่
เห็ดปวกครับพี่น้อง ดอกเดียวโคโล
เขาเคลียร์ไว้ใหม่ก็จะเต็มอยู่
มันแปลงล่ำที่มาเอา
บ่แม่น
โอ้ยดอกไม่พอ
โอ้ยหากยาวเนาะ
ตัดออก
โอ้ยเต็มกระตาหน่อยแล้วพี่น้อง FC
เต็มกระตาหน่อยแล้วพะนะ FC พะนะ ไปเบิ่งกันนะพี่น้องน้ำไปเบิ่งน้ำเพิ่นกันนะเพิ่นได้บ่ เป็นจังไดพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุปืด
นี่พอ
พากันเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ มากินข้าวค่ะ
โอ้ยแต่พ่อเพิ่นว่ากัน
ครับผมเอาเลยครับ
นี่เพิ่นคอมเมนต์บอกสาวเจย
คอมเมนต์บอกเล่าไอ้มาเอาขีดได้ว่า
เพิ่นว่า
อ๋อ
ซั่น
โอ้ยเบิ่งติล่ะเฮ็ด
เบิ่งแต่เราเก็บเห็ดขมหลาย
ไปเบิ่งกระตะเปิ
มันจะเห็ดเขา
ด
อันนี้ของเจ้าเป็นบ่นี่
นี่ของป่าข้างหลังฝุ่นอยู่หลังรถตรงนี้
ดากรถก็มีโอ้ ดากรถก็มี
เดี๋ยวสิพาไปเมืองถูกกระตาเลยพี่น้อง
จ้า
อันนี้ของผมด้วยเนี่ยเอาออกมันงำเพิ่นเอาออก
อันนี้ของ เฮา
ไปทอดใส่มา
นี่
เอ้านี่เบิ่ง
มี มนี่พี่น้องนวลอองตองเลย
พี่ดากรถก็มี นี่ดากรถมาเบิ่งดากรถ
เห็ดมันเผา
ป
โอ้
เอาไปต้มใส่กัน
าด
มากินข้าวก่อน
มีแต่รุ่นส่งเขาประกวดเลยพี่น้อง นี่
เบิ่งแต่คลิปเล่าหลายพ่อรักจากมือบ่น้อยวะ
ปา ด
เด้อ
ปาด บ่มีคำบอกอันอื่นนี่พี่น้องนอกจากปาด
เอาพี่ของเฮาเอ้ย
คุณ
ช่องอันยายพิการเบิ่ง
ปา
ของเรา
1 2 3 4 5 6กระตาที่7บ่ทันได้นับเด้อพี่น้อง
1 2 3 4 5 6 7ของเฮาบ่ต้องเฮา
7ของเฮาบ่ต้องนับยังว่าเนาะ
มือว่านี่คนออกไปหลายโพด
ปา
บ่
ด
มันออกห่างๆบัดนี้
ว่าแต่บ่มีคนใดอันเขา ข้างนั้นน่ะบ่เห็น
อ๋อค่ะ
เห็นแต่ซาเล้งอยู่คันหนึง
บ่แม่นเพิ่นมาสามเขาบ่ โคกฝุ่น
เบิ่งอีกรอบพี่น้อง นี่
ใช่ใช่ผ่านหนึ่งคนนะเด้อ
ปาด
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เพิ่นกินเขาวน้ำนี่แหละ
ปาด
สิเข้าอีกบ่นี่
ว่าจะไปเขาป้านเขาป้านนี่
น่ะผู้เฮาขนาดเขาก่อน
นี่เขาเอิ้นสามแยกปลาขยะ
อืม
เขาเห็นตัวจริงแล้วเป็นผู้ใหญ่
พูดหน่อย
เอา อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างจังเลย
แม่น
ปา
เดี๋ยวเขาก็มาจักหน่อยเต็มตา
ดพี่น้อง
ไปซาบ่
ได้เฮ็ดแบบนี้นี่ย่างไปบ้านใดบ่อยากอายคนเลยเด้อพี่น้อง นี่
ซาบ่กี่เขาไป
งามหมดครับงามทั้งเห็ดทั้งคนหันได้ถือไปจังสิมีแห้งขี้ยาวยาว
กินเขา
จ้ากินมาว่ะ
เอา หลังจากชมความสวยงาม
น้ำกระตา
ในกระตาของ FC เพิ่นแล้ว
เขาโคกนะ
ลุยต่อพี่น้องมานี่ นี่ครับเอา ได้งามๆคือกันกับเพิ่นเลย นี่ครับนี่แหละครับ สิ่งนี้ที่โพนทรายครับ เห็ดไข่
เห็ดสัน
นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้องถัดกันมาจากดอกว่างหันแหละ อยู่ในภูมิใหม่บ่ผมดอกนี้ผมขอเก็บ โอ้ยก็ให้เก็บน้ำแม่เนาะ เก็บแต่ผู้เดียวเลย นี่ ครับส่วนมากจะเป็นเห็ดไข่เขียวนะครับเด้อ อยู่โพนทรายนี่ เห็ดไข่ขาวก็มีอยู่แต่ว่าส่วนหน่อย เอานี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ตรงนี้บ้าน
เอา
ปวก แบบที่ขึ้นได้ลองลุก
ดึงเอาเลยครับดึงเอาเลย
เพราะว่ามันเป็นดินทราย
ลกเอาเลยนะ ลกง่ายๆลกแบบโยโย่ลกเป็นบ่
นี่บ่นี่แน่
ปื๊ด
ขนาดลกเอ้า
หุ่นยาวเขาดี
สูงยาวเขาดี เยอะน้ำปวก
โอ้ยลกเอาง่ายๆเลยพี่น้อง
ดินทรายธรรมดาเลยเข้ามาบ่ทันกับบ้านแน่
แม่นครับธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติพี่น้อง
นี่เฮ็ดดี
นี่ครับเห็น FC เพิ่นได้เพิ่นมาไกลก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้อง
ก็อยากให้ได้สุขคนนะ
อยากให้ได้สู่คนครับเทิงเพิ่นมาไกลน้ำ
เฮาก็มาไกลนำ
เห็ดเพิงครับ สงสัยจะเป็นเห็ดเพิงตองแม่นอีหลี ดอกนี่คือแปรแท้เฮ้ย
หากมันอยู่ไส
ขาอยู่ใส่เห็ดไข่ดินี่พี่น้อง
เห็ดไข่ขาว
นี่ สุดยอด อัปเดตกระตาของเราครับผม
ไม่ได้หอง เพื่อให้เชื้อเห็ดมันหัวลงไป
แม่นครับห้องก็ตามจริงก็ห้องบ่ห้องก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
เพราะว่าเพื่อความสวยงาม
อันนี้ก็เกี่ยวอยู่ครับ สวยงาม ก็บ่เป็นหยังครับ เห็ดไข่อีกแล้วครับ
เห็ดไข่เหลือง
นี่ครับ พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับ ก็คาดคะเนว่าอีกประมาณ2 มื้อ 3 มื้อ
ถึงแล้วเพิ่น มาวิ
2 มื้อเห็ดก็สิออกอยู่ดอกครับเพราะว่ามันซุ่มหรอไหม
ว่าเป็นหน่วยบักสันไง
<laughs> ลางเทื่อหน่วยอันนี้หลอกตาคนดีก็ยังนี่พี่น้อง
มันเขียวคือ
บางเทื่อก็เห็นถ้าหน่วยเขียวนี่คือเห็ดไข่เลยถ้าหน่วยเหลืองก็คือเห็ดละโงกล่ะครับ3 ดอกเฮี้ยงกันพี่น้อง สุดยอด เอา2 ดอกนี้ก่อน
อุ้ยบ่ต้องตัดขา
บ่ต้องตัดก็ได้
นู่นนี่แค่ใจสีตัดอยู่ตัดน้อย
พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องงามแห้ง เอา โอ้ย
ตัดออกน้อยๆนี่
โอ้
งาม
ขนชิงลูกหยาบหยาบเลยพี่น้อง
เฮ็ดงาม นี่
นี่ครับ ออกเป็นหมูเด้อพี่น้อง
ดีเนาะ ครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้ว
พูนพูนพูนดอกหนึงเฮ็ดอีหยังนั่น
ไป
นั่นนั่นแม่นบ่นั่น
ใบไม้
นั่นแหม
โอ้เฮ็ดไข่
นะ
เออ
หมู่เดียวกันเลยพี่น้อง เอา โอ้ยอันนี้เกิดมันมาบ่ทัน
แข็งอยู่ ฮะ
แข็งอยู่ก็ตามหันฮอดมืออื่นนี่ติเป็นปุ๋ยผงเลยนั่นพี่น้องนั่น อันนี้ก็ดีคือกันว่ามันยังเอาใบไม้ถมให้เพิ่นนะ โอเคครับไปรุ่นกันต่อพี่น้องหากันต่อ นี่แหละครับหันเพิ่นออกอีหลีก็ได้เป็นหมู่จังซี่แหละพี่น้อง หมู่6-7ดอกหมู่ใหญ่ก็เป็น10ดอก
3 4 5 6
เอาเก็บเลยครับ มีอีกบ่
รักเดี๋ยวเบิ่งก่อน
หามึงดีๆก็นะ ครับใช่ว่าเราจะเอาเฉพาะเห็ดไข่
เห็ดรวมเห็ดกินได้เอาเบิด
อันนี้เอาเลยคือกันครับเอาเบิดนี่อันนี้เห็ดขี้เถ้าครับ ของโปรดผมเลย นี่ เห็นแล้วบ่เอาบ่ได้พี่น้องอันนี้ดอกน้อยปานใดก็คุ้มเอาครับ
หวาน
<laughs> ของหมักนี่ดอกตูมพี่น้อง แซ่บ ว่า คือจังอันเป็นอัน
ดอก
นางเอกแต่ว่าสปอตไลท์ซ่องอยู่หม่องเดียวเลยไหม พี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง
แม่ก็หน่อยดอกแม่ก็ใหญ่
นี่เห็ดไข่เขียวนะครับ นี่
เป็นคนแตกสวดๆอีกล่ะ อยู่ฝั่งตรงข้าม
เอาธรรมดาครับธรรมดา
ออกมา
ส่องเข้าไปใกล้ๆส่องเข้ามาใกล้ๆปึ๊บ
ยางเขามาไก่ล่ะ เก็บได้ได
เอาเลยครับเอาเลย ลกบ่ต้องตัดบ่ต้องตัด ขาบ่ต้องตัด
ไอ้สีสิบ่ตัดจะได้นี่
นั่น เอาโอ้ย โอ้ยแสบแสบแสบพี่น้องหิวเข่าแล้วไหม นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่ได้เห็ดไข่เลยเด้อพี่น้อง เห็ดไข่เป็นหลักครับวันนี้เอา มื้อนี้ผมเลยบ่ได้เก็บอันในทุเรียนให้คุณไก่ซาเวียเบิงเลย
เก็บอันนี้ก็ได้ดอกเก็บกลางห่ม
<laughs> เก็บอันนี้ก็ได้เนาะครับเนาะคุณไก่ซาเวีย
อันนี้อันนั้น
ครับผม เกินครึ่งแล้วครับ
เต็มแล้ว
เกินครึ่งแล้ว
บางดอกกะสิบ่ให้ทายคันเป็นเห็ดขี้เถ้าเห็ดอันนี้สิทาย
แม่นครับหลักๆก็สิเน้นเห็ดไข่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเจริญหูเจริญตาน้ำคืออยากน้ำไหลไหลน้ำกัน
หลังจากที่ล่มมาเมื่อวาน
นะครับก็มีมือหมานมือบ่หาอยู่หากินครับบ่ว่าถ้าหาเห็ดครับหาหยังคือกัน บางมือกับหมานบางมือกับบ่หมานบางมือได้หน่อยได้หลายก็ว่ากันไปพี่น้อง การหาอยู่หากิน
ไปโจมเอาไปหมก
จะเลือกเอาแบบใดหรอ
เลือกเอาแบบ
อันมุนๆข้างใต้บ่ต้องเอาดอก
โอ้ยเด็ก
โอ้ยเอาตาขา
โอ้ยแบบนี้ได้หอมหอม
เอาตาขาแบบนี้แหละครับหอมเอาไปย่างนิดโอ้ย
คุณเนี่ยก็ว่าเขาเจ้ยเอาไปหมกใส่กระตองเด้อ
พ่อเอาใบไม้ปกไว้พุ่นอีกสองดอกพ่อมีเก็บอยู่ บ่เป็นหยังดอก
เสียดาย
อุ้ย
มาไก่ อุ้ยหูแล้ว
เป็นหยัง
เอาไปห้อยอยู่สวนเฮา เนาะ ละหาได้เก็บแต่ไก่ ตัวนี้ก็ติดไว้ เขาไปสปอแล้วแหละ
เอาไปพุ่นไป ครับไปเก็บเอาสองดอกพุ่นสองดอกมันก็งามคือกันพี่น้องดอกใหญ่คือกัน
ค่ะแต่
นี่ครับ
ไปบ้านตากแดดบ้านแขดอนอยู่
ว่านคำทางอยู่พี่น้อง
ไปพระ เมื่อวานข้าไปขี่แขอยู่
<laughs> ไปพุ่นดอกพุ่นทั้งใหญ่ครับ นี่ สวยงาม ไปสมมากไก่เนี่ย นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ออกเป็นโม
ปวกตัวนี้ลุกง่าย
ดึงกันนะ สวยงามครับผม
พอดีเลย
อุ้ย โอ้ย เอา ครับ เดี๋ยวอยู่นี่สองดอกเก็บอีกดอกหนึ่งก่อน ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> ดอกนี้เธอบ่เห็นนะ
เห็นนี่แหละเห็นนี่จังเก็บ
ที อุ้ยนี่นะดอกเธอเห็นอองตองคือผู้เห็นแต่ว่า
แม่เนาะ
เห็ดเป็นวันอยู่ไหมบ้า
รับรางวัลที่หนึ่ง
เขาท่าปานเลีย นี่โอ
เสียงปวก้
ต้องปวก
งาม
สองดอกงามๆครับ นี่อีกดอกหนึ่ง
ดงเห็ดไข่อีหลีเนาะ
ดงครับนี่แหละครับมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆพุ่นเดดอกหนึ่งเธอไปเห็นติ
ไอ้
พุ่น
บ่เลย
นั่น
โอ้เจินเถิน
นั่นเห็ดดินั่น
มา ดอกบักงาม
ใช่ล่ะนั่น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 พี่น้อง
นี่มา ที่สามที่สี่ที่หาอยู่ทางผุ่น
มีแต่ดอกบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ดงเห็ดไข่
ดอกแล้ว
สี่ตัวนี้ ที่พอนี่หาถูกมัน
<laughs> มี ใจ
นี่
เอาอยู่ติ
เอาเลยเนาะโอ้ดอกจะฉี่เลยเนาะเสียบ
นะ เอาสันเอาก็เอา
ไป บ่เอาจะได้ หา
ไป
เฮ็ดผึ่งมันละนี่
นำทางไปเลย เห็นดอกแรกดอกสองดอกที่สามที่สี่ก็ตามมาเรื่อยๆพี่น้อง คุณเห็นบ่ บักไงเลย เอาดอกนี้ก้อนจังไหนจังเตะเห็ดปีนไปเลยวะนี่แม่ อุ้ย
เอาเนาะเฮ็ดบ้านเตะเฮ็ดตูม
อุ้ย นี่
สาใจเลยพี่น้องคลิปนี้
จักดอกแล้ว
จากลุงล่ะ6 7 8 9 10คิดว่า10แหละรวม
ดอกบักใหญ่เลยดิพี่น้องสัมฟ้ามือพุ่นเด้นี่
มา
แต่ละดอกแม่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพี่น้อง เอาฝ่ามือใส่มันกันน่ะ เต็มเต็ม
โว้
พูนดอกพูนทั้งใหญ่ครับพี่น้อง เอา
ต้องใช้ดอกที่10
หมูนี่7-8 ดอกนี่แหละครับพี่น้อง
นี่แบบนี้กำลังหอม
เอากระตามาให้พี่น้องมึงน้ำกันนะบัดเนี่ยเต็มครับ
นี่ไม่ออกเลยบัดนี้
เต็ม
บ่จือ
เห็ดไข่เป็นหลักสำแม่ พออีกแล้วครับอีกหมู่หนึ่งตามที่นับได้เดี๋ยวนี้มีจักดอก6ดอกนั่นดอกน้อยดอกหนึ่งลูกมัน
ให้
นั่น
โอ้
5ดอก6ดอก7ดอกกับดอกน้อยๆนี่พี่น้อง
หมู่ใหม่
เอา
อย่าเจอบัดนี้
3 4ดอกแล้ว เท่าที่นับได้เป็น7แล้วพี่น้อง นี่
อันนี้
โอ้ยอันนี้มุน6ดอกสันตัดออกดอกนี่ นี่ครับ5ดอก6ดอก สวยๆทั้งนั้นเลย
เต็มโอ้ย
มาตาใสหมัดเนี่ย
เฮ้ยคนบ้านเดียวเฮาเด้อค่ะเด้อนี่ตาจอง
ตาจอง
เจ้าคือเอาดอกขี้ไล่ว่าน่ะเจ้าคือเอาดอกงามจะจงดอกขี้ไล่คอย
นี่เห็นบ่วิธีเลี้ยงเห็ดเราเห็นบ่
นะ
มึงของเฮามานี่มุนเอเล่ปานเตเห็ด
เอาก็เลี้ยงจังสี
เห็นบ่เราเลี้ยง
เขาก็ง่ายขึ้นเลยเนาะ
ง่ายขึ้นขี้ดินมันเขางาม
มันบอกเขามันบ่มีดินเนาะ
แต่ว่ามันเห็ดน่ะมันสิงามอยู่ตลอดอันเนี้ยเห็ดมันสิพับสิมุนแต่เห็ดแบบเฮาเห็ดต้องเห็ดแบบเพิ่น
มันเปียกกันเองแงะรู้ไหม
มามามาเฮ้ยเร็ว
ที่เล็กคือว่ามันแสบผู้ใด
ๆเร็วๆแต่จองสิเอาก่อน
มักเอาถั่วเออนี่เด้โอ้ยมาย่างใกล้วะ
โอ้ยของมุนเอแย่จังสีของเราสีเดียวโอ้นั่นนะ
นั่น ดอก ดอกนึง
นะ
เฮ้ยเราเห็นแล้วอันนี้เราบ่เอา
นะ
เออ
บ่เห็น
นี่
เห็นที่เหลือแต่อู้ผู้ใดบีไปนี่
นั่น ผู้ใดบีไป
ใส่เอา
ผู้ใดบีออก
จักเหลี
อุ้ย
ก็เจ้าย่างเวียนอยู่บ่งนี้เนาะ
บ่
เห็ดอีหยังคือเกิดอัน
เปียงเดียว
เปียงเดียวของดอกขา <laughs> ส่วนอื่นบ่เห็นแม่พี่น้อง
ผู้ใดว่าลอยเอาวะ
นี่แหละครับถ้าบ้านหัวหน้ามาหาเห็ดหรือไปหาหยังก็สิม่วนไปหาเขียดก็สิม่วนกุบธงเข้าป่าก็สิม่วนกุบป่าครับ <laughs> ม่วนครับหาหยังเฮาก็ม่วนๆจังซี่ล่ะพี่น้องถ้าไปซีเรียสอีหลีนี่มันสิเมื่อย
มันไปซีเรียสอีหลีมันสิเครียดแล้วสิ
แม่นครับ
นี่แล้วบ่ทันได้ย่างมานี่
อันนี้ก็งามคือกัน
นี่งามคือกันแหละ
นี่ครับเห็ดปวกพี่น้อง
ลบไปเลย
นี่ดึงเอาเลยครับ ขายาวๆคาดว่าดอกนี่นี่ใหญ่ที่สุด
นี่พอ เอา
ของมือนี่
มาถิ่ม
พออยู่แม่
เอา
เอาเก็บเฮ้ยเทียบใส่หนาให้เพิ่นมึงเนี่ยดอกนี่คักซ้ำใดเต็มเต็มปิดเมดเลยบ่เห็นหอดหนาพี่น้อง
เต็มตา
เอา
เรื่องจังสี่นั่นแหละมันเป็นเรื่องพี่น้องเอ้ยคันแม่นบ้านเจ้าของสิเต็นอยู่พอดีโขกไงบ่หันเต็นแล้วก็บ่แม่นโขกบ้านเจ้าของ
บ่ชินปลา
บ่ชินปลา
พอปู่แม่ย่าเพิ่นบ่ทันได้ฮู้จัก
แม่นคันบ้านเจ้าของน่ะสิยาว
เต็มเต็มครับเห็ดไข่ขาวซ้ำพี่น้อง
ดีนะตะจองบ่มา
เอาใบไม้ออกดีๆกันนะผมสิขอถ่ายรูปนิ่งครับ ย่านพี่น้องเก็บว่าย่านพี่น้องว่าเก็บซาตนออกว่า
เร็วๆ
เอาเลยครับ บรรเลงเลยเอา
งาใหม่มันสิทับนี่
เต้ยเต้ยหมอลำเต้ยเลย
อุ้ย
เอาเก็บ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  เต็มให้มันเต็มไปตานั่นอยากให้มันได้ล้นพุ่นละ
ไข่ขาวเขาลุยเขาซาแท้
แม่นครับ
อุ้ยอีแตนมันไปกับ
โพนไส้เด้อครับเด้อ
อีแตนมันไปกับผัวมันสวยๆมันยังได้เต็มตาเขาสวยจังซี่
แม่นอยู่เดี๋ยวย่ำขึ้นเพิ่นมาไต่เอาเฮามามื้ออื่นบ่ได้พอดอก
เนาะ
<laughs> ขยับมาอีกจักหน่อยครับดอกตูม นี่ ไม่ไปเคลียร์คักหลาย เพราะว่าถ้าให้เพิ่นเกิดขึ้นอีก
เฮ้ยเกิดอยู่แล้วแหละเขาได้เกิดเรื่อยๆ
<laughs>
เอหลีไม่ออก หอมแห้งหอมหอมตัวนี้หอม
มาเด้อพี่น้อง
เนี่ย
มาล้างเห็ดซอยกัน
5 ดอก
โอ้ยผมอยากได้แต่ดอกสินะ นี่
ยอด ได้บ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ย อย่าใบแห้งที่ล่ะ โอ้ยเศร้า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 อย่าไปใบ ใบไม้ปกไว้ ไม้ปกไว้
ดินถมเลยนี่ว่าแต่มันอันนี้
เออ พอ เก็บจังใดก็เบิดบ่เป็นพี่น้อง
มีเรื่อยๆ ก็เอาได้เอาเลยแข็งอยู่ได้ล่ะ
แข็งครับเรื่องแข็งมันแข็ง ครับ
เห็ดไข่ล้วนๆมีแหงคิง
ได้เป็นหมู่เลยครับมื้อนี้
มีแหงคิงมาก
เป็นหมู่เป็นพวกเป็นกลุ่มเลยเห็ดมื้อนี้
พูดดอกนึง
นี่อันนี้งามนี่พี่น้อง
รัวๆ
นี่ครับ สวยๆ หอมๆ เนาะ เป็นวันของเฮาแล้วมื้อนี้ เก็บจนมันหล่นมันเหลียพุ่นละพี่น้อง นี
โอ้ย่ขา ไม่แห้ง
ให้เก็บน้ำจากดอกในเถอะ
ย่างจนเสลมกะบ่เมื่อยเนาะ อุ้ยความยาว พอแล้วพอแล้ว เมื่อยแล้วหากินน้ำหอดรถแล้ว หอมเลย มานั่งเศร้ามีแห้งมาหอดรถ
เอา ดอกสุดท้ายของมื้อนี้
แม่นบ่
<laughs>
พักกินข้าวแล้วก็ ลุยต่ออีกสิได้หลายปานใดดอกพี่น้อง
มา
<laughs> กระตาหล่นแล้วครับ บ่ไหวพี่น้อง ต้องเอาถุงมาซอย กระตารู้สึกว่าบ่มีหม่องสิยัดแล้ว โอเซ
กับเพิ่น
ผมมาเห็ดปวกว้ายเห็ดเบื่อ
อุ้ยมีหาคือเห็ดปวกเนาะ
เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ
เออ
ว้าย
สลัดเนาะ ชมกันยาวๆรัวๆพี่น้อง
โอ้มื้อนี้เก็บเห็ดมีความสุขครับพี่น้อง เมื่อยแต่บ่เมื่อย
เมื่อยแต่บ่เมื่อย
ครับเมื่อยอยู่แต่พอตะได้เห็ดมันก็บ่เมื่อยมันหาไปตลอดเลยพี่น้อง
ปกตินี่เกือบนะ
มันหาได้เรื่อยๆครับ ถ้าได้เห็ดแล้วนี่
ปกติอิหยังอิหยังก็หนักบ่อยากหอดปาก
แม่นครับมื้อวานนี่โว้ยบ่อยากพากเลยพี่น้องมื้อวานนี่ เต็มๆเลย นี่ครับเห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดปวกจีกเห็ดปวกดง
อู้ขางาม
นี่นะเฮ็ดปวกขาดำนั่นน่ะ
อ๋อ
นะ มันออกเป็นหมู่บ่จ้ะนี่
กันไปบ่
ติ
ตุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง นี่สุดยอด
ลองลบเบิ่ง บ่ขึ้น อันเห็ดปวกไฟคือเสียงสิ ยาวดีเนาะคือจังสิยาว
โอ้สุดยอดเลยเห็ดปวกไฟ นะ มันนี่บรรเลงเห็ดปวกแล้วพี่น้อง
ใส่นี่แหละจักดอกจังมาบัลลี
ดอกเดียว
วะ
<laughs> นี่ครับ เอาเห็ดไข่แล้วก็เอาเห็ดปวกแล้วครับ นี่
<laughs> ผงดุงเลย พอแล้วล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้ว หาปลาเลาะกินข้าวบ่ค่อยหมาน กะสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดที่โพนทราย มีแต่เห็ดไข่หลายๆล้วนๆขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและติดตามและให้กำลังใจเสมอมาครับผมคลิปนี้ปลื้มสุดๆครับพี่น้องลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ